สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สิงห์บลูเชลซี เปิดบ้านต้อนรับนกนางนวลไบรตัน เจ้าถิ่นของซือโทมัสซูเคิลเพิ่งลงเล่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพได้สำเร็จ คืนนี้คาดว่าจะมีการ rotation แนวรุกส่งคริสเตียนพูลิซิชและไคฮาเวตออกสตาร์ทตัวจริงร่วมกับเมสันเมาท์ ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือเกรแฮมพอสเตอร์ได้พักมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ คืนนี้แนวรุกจะยังคงยึดชุดเดิม นำโดยนิวโมเป เลโดทอสซา และแนนนี่เวลเบก แน่นอนว่าชื่อชั้นตัวผู้เล่นเชลซีเหนือกว่า แถมเล่นในบ้าน แต่ไบรตันเกมนี้จะมาเยือนด้วยความมุ่งมั่นเพราะต้องการแต้มเพื่อต้องการดิ้นรนหนีตกชั้น จะมาเน้นเกมรับเต็มรูปแบบ ผมมองว่าเชลซีแม้จะชนะก็ชนะไม่ขาด และอาจจะเสมอด้วย ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Yeah.